And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเขียนโปรแกรมในส่วนของตัว conditional statement กันต่อนะครับ จาก EP ที่ผ่านมานะครับ โดยในส่วนของตัว conditional statement เองก็คือเป็นการสร้างเงื่อนไขในโปรแกรมด้วยภาษา JavaScript นะครับ ในวันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมแบบหลายเงื่อนไข โดยใช้คำสั่ง switch case นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ผมเปิดในส่วนของตัว HTML5 นะครับทำการเปิดสคริปต์ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกับส่วนของตัว syntax กันในส่วนของตัวคำสั่ง switch case กันนะครับ โดยลักษณะของ syntax ในส่วนของตัวคำสั่ง switch case เนี่ย เราจะใช้ในกรณีของเป็น switch นะครับ ตามด้วย switch แล้วจะประกอบด้วยส่วนที่เราเรียกว่าเป็นตัว expression expression ก็คือตัวแปรนะครับ ในส่วนนี้ตัว expression ผมจะเขียนโปรแกรมที่ใช้ในการเช็ควันนะครับ อย่างเช่นเราเคยเห็นว่าสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเย็น สวัสดีตอนเที่ยงไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัว conditional statement หรือว่าการใช้คำสั่ง if ใน EP ที่ผ่านมานะครับ ในวันนี้เราจะมาลองสวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคารกันดูนะครับ โดยผมจะทำการดึงตัวแปรวันนะครับออกมานะครับ เช่นถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะมีค่าเป็น 0 วันจันทร์ก็จะมีค่าเป็น 1 นะครับ หรือวันเสาร์ก็จะมีค่าเป็น 6 อย่างเงี้ยนะครับ เราจะมาทำการดึงตัวแปรออกมานะครับ คือ new date ผมจะดึงวันก็คือใช้เป็น get day นะครับ get day ในส่วนของคำสั่ง switch จะประกอบด้วยตัว switch แล้วตามด้วยในส่วนที่เราเรียกว่าเป็นตัว expression นะครับ ส่วนนี้เราเรียกว่าเป็น expression นะ เดี๋ยวขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับ ส่วนนี้เราเรียกว่าเป็นตัว expression expression ก็คือตัวแปรที่เราต้องการใช้ในการตรวจสอบนะครับ ถัดมาเราก็จะมาเขียนในส่วนของตัว case เคสแรกที่ผมต้องการตรวจสอบคือตรวจสอบของตัว 0 นะครับ เคส 0 ตรวจสอบอะไรนะครับ หลังจากเราทำการตรวจสอบเสร็จเงื่อนไขตรงตามที่เราตรวจสอบ เราต้องการให้เขาแสดงอะไรนะครับ ผมบอกว่าให้ตัวแปรที่ผมกำหนดคือตัวแปร day นะครับ day เท่ากับ นะครับ อ้าว day เท่ากับ เป็นอาทิตย์นะครับ ตัวแปร day ผมยังไม่ได้ทำการประกาศตัวแปรนะครับ ก็เป็น var day ถัดมาเราก็ทำการเบรกนะครับ ก็คือเป็นการ ปิดเงื่อนไขนะครับ ตัวนี้คือลักษณะของตัวเคสแรกก็คือเคส0นะครับ ผมจะทำการคัดลอกนะครับ ผมจะทำการคัดลอก จากเคส0มาผมก็เป็น อาทิตย์ก็เป็นเคส1นะครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 คือวันเสาร์ ศุกร์ พฤหัสนะครับ พฤหัสบดี พุธ อังคารนะครับ จันทร์ เราได้เงื่อนไขในส่วนของตัวเคสมาแล้วนะครับ ถ้าเงื่อนไขค่าตัวแปรที่เราอ่านมา มีค่าตรงกับ 0 1 2 3 4 5 6 นะครับ เขาก็จะแสดงข้อความนะครับ เขาก็เอาข้อความมาเก็บไว้ในตัวแปร day ถัดมาเราจะมาสั่งแสดงข้อความนะครับ ก็ใช้คำสั่ง document dot get element นะครับ by id เป็นตัวแปรที่เราจะส่งไปชื่อว่า itp นะครับ เราต้องการให้ไปแสดงลักษณะที่เป็นแบบ inner html นะครับ โดยผมใส่ข้อความ สวัสดี วันนะครับ แล้วตามด้วยตัวแปรที่เราดึงมานะครับ ตัวแปร day สวัสดีวันอะไรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สวัสดีวันอะไร ในตัวแปร day ผมทำการแสดง นะครับ เรียกแสดง ในส่วนของตัว body p นะครับ id เท่ากับ itp นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 นะครับ เป็นวันศุกร์ Friday นะครับ เขาต้องแสดงข้อความว่าสวัสดีวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวมาลองทดลองกันดูนะครับ เขาไม่มีวันแสดงขึ้นมานะครับ สวัสดีวัน underfly แสดงว่าเขาหาวันที่ไม่เจอนะครับเขาหาวันที่ไม่เจอ break 0 1 2 3 4 demo date get date get day นะครับ get day ผมลืมใส่ในส่วนของตัววงเล็บปิดนะครับ ในส่วนของ get day เดี๋ยวมาทดสอบอีกรอบนะครับ เขาบอกว่าสวัสดีวันศุกร์นะครับ เราลองมาเปลี่ยนวันที่ดูนะครับ เปลี่ยนวันนี้วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็นวันอังคาร ตอบโอเคนะครับ ตอบโอเค ทำการ refresh ดูนะครับ ขออนุญาตปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ เป็นวันที่ 26 นะครับ เป็นสวัสดีวันอังคารแล้วนะครับ เป็นสวัสดีวันอังคาร ตัวนี้ก็คือลักษณะการเขียนตัว conditional statement โดยใช้คำสั่ง switch case นะครับ แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของคำสั่ง switch case กันอีกรอบนะครับคำสั่ง switch case จะประกอบด้วย switch แล้วตามด้วยในส่วนที่เราเรียกว่าเป็นตัวเดี๋ยวสักครู่นะครับ switch นะครับ switch แล้วตามด้วยในส่วนที่เราเรียกว่าเป็นตัว completion นะครับ completion ก็คือตัวแปรที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ พอเราตรวจสอบเสร็จปุ๊บ ค่าตัวแปรตรงกับอะไร ในกรณีที่ตรงกับ 1 เราก็ไอตัวแปรก็คือเราจะคำว่าวันอาทิตย์เนี่ยคำว่าอาทิตย์มาเก็บไว้ตัวแปร day นะครับ ที่เราประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับ หรือตรงกับ 1 เราก็เอาคำว่าจันทร์มาเก็บไว้ในตัวแปร day หรือตรงกับ 6 นะครับ เราก็มาเก็บไว้ตัวแปร day หลังจากนั้นเราก็ทำการแสดงข้อความผ่านตัวส่วนที่เรียกว่าเป็น get element by id นะครับ สวัสดีวันก็คือตามด้วย day นะครับสำหรับใน EP นี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ